พื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะคุณผู้ชมได้นำหน่วยแพทย์ พอ.สว. ลงพื้นที่ให้บริการด้านการแพทย์เชิงรุกร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอลองค่ะ ที่โรงเรียนเชตวันวิทยาหมู่ที่ 3 ตำบลห้วยหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่นำหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอ.สว. และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดแพร่ประจำปีงบประมาณ 2567 ลงพื้นที่ให้บริการเชิงรุกแก่ประชาชนพร้อมทั้งมอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นักเรียนทุนการศึกษาและพันปลากินพืช 30,000 ตัวพร้อมให้บริการตรวจรักษาโรคทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันการตรวจเต้านมด้วยตนเองและการรักษาด้านทันตกรรมให้แก่ประชาชนตำบลหัวทุ่งและหมู่บ้านตำบลใกล้เคียงพร้อมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ได้แก่การขาดแคลนแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนต่อไปค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับได้นำหน่วยงานราชการต่างๆทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอลงพื้นที่จัดกิจกรรมในลักษณะของศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จมาให้บริการประชาชนที่ยากจนชราภาพพิการและผู้ด้อยโอกาสครับมีการแจกกล้าพันไม้นะครับการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดการสาธิตการฝึกอาชีพการแนะแนวอาชีพการทำหมันสัตว์บริการตัดผมและการให้บริการด้านความรู้ทางกฎหมายต่างๆครับรวมถึงมีการจัดนิทรรศการการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรซึ่งมีหน่วยงานราชการนะครับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจขององค์กรเอกชนต่างๆทั้งในระดับจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำหมู่บ้านชุมชนมาเปิดบูธให้บริการมากกว่า 60 หน่วยงานด้วยกันครับ ก็เป็นการลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนถึงที่เลยนะครับ